าแม่ซิออกไปซื้อมังหนาวยางมาลูกตายโอ้ยมังหนาว่าได้เนะต้นนัดซาซีด้วยจัดมังหนาวซี่มีทกินนะรวยป๊อกยังไงมึงอเชือกตุ๊กหรือว่าไปซื้อหองเราไม่ได้คิด,ดว่างไก่ไปซื้อกระยาเอาไม่ได้คิด,ดว่าไก่แต่เขาท่เาเขาท่าม่ะว่าอันมาจะเสือเอาว่ามาจะใช้สมบูรณ์สวัสดีสวัสดีมาทุกคนเนะาะมื้อนี้มาพบก,กับน้งองอ้วงพบกับสาวน้องอูวงรองสารมื้อนี้อู้กับแม่สิพากันเฮ็ดต้มไก่กินเนาะทุกคน มื่อนี้เีส์ผักกันเฮ็ดต้มไก่กินทุกคนเบิ่งคอกรถพอจอยเบื้องข้องรถพอจอย <c oughs> อพจอยพจอยเ,เอาไว้คอกรถตัวเองตอนนี้อู้กับแม่อันนี้เป็นไม้ที่สร้างมาเมื่อวานนี้ทุกคนเอามาไวเ้เฮ็ดอ่าเทิบออกมาสิเฮ็ดเฮือนครนะัวเนาะทุกคนเขาเรากกัแม่ซื้อเขาเด็กกับมือดนี่ล้านห้าเสนสี่สิบพันล้านห้าเส้นสี่สิบพันล้านห้าทุกคนหมดนี่ นี่แต่นี่แม่จักนกลาวมาซิมาจับไกล้เนาะไกล้ไปลินนะ่ะกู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 มันไม่ได้หินทิบอเ,เออแม่จันไปจับไกล้เริ่มมาละเริ่มมาละอุชิยูพี่จอยไกล้สิบอกเขาลก นั่นมาแท้แม่อามาอยู่นี่ท้าทีไรอยู่บ่เดี๋ยวท่าแม่จับไก่ได้ก่อนเห้กคน อ่านออกเวียวกมามือเดียวนึงอันมายู้เงินมือเดียวกับบทึกัน <laughs> ให้กลับเป็นเวียวคืนสฉพาะมูท่ามามาท่าบอลหะโบ,บได้เออ,อยังบบท่าบอลได้เออไปตอบเขาฮะนะอเออ,อยังบบท่าบอลเราจะไปยูเซื้อวันนี้จ้าจะเปลี่ยนคำว่าแล้วแบบนี้อื มายูต่ตรงกันมันมือเดีอวนื้พิษกันจอย <laughs> แยกกันยู่อันคือตะกี้อันฮัลลดีลาเนาะ <laughs> เป้าว่านี่็อารมณ์บอดีนะพอจอยองูนี้นะมือนี้ฮัอันที่ต้มไก่เด้อทุกคนเด้อต้มไก่อันพอจอยฮัยลละแมนดีใจเฮงในรถมาเพอไปเอิญมูเอินครูคนมากินข้าวนำก็เลยพากันเห็นต้มไก่ปิงป่าตำเจียวสม้มเนาะต้มไก่ต้มส้มไก่เป็นหมัางหนาวมืดมานา่ะ อย่างก็พ่อเจียวอยู่ซื้อมาแม่ซิออกไปซื้อมึงหนาวย่างมาละกานโอ้ยหมาหนาวได้เลยนะต้นนัดชาซีด้วยจหมาหนาวซีเมื่อเสียต้มไก่ทุกคนต้มไก่สช้ส้มปล่อยเนาะนี่ยวรอท่าให้แม่ขวากไก่แล้วก่อนอีแม่นุ่งเสื้อไอแอนเน่แม่มักนุ่งเสื้อไอแอนเน่เลยเพราะแม่นุ่งแล้วไปเฮ็ดเวียงเหมือนค่ะเย็นเปล่า่ฮ้อนเนาะ เมนุ่งและเม่ไปอันให้เมือ่อนี้ไปรอทายเมนขัวไก่เรียวก่อนสปเห็ดตุมสมไก่ฝักตอนไก่นี่อันนี้มีดอันพอทางฝั่งไทยอันเอาเครื่องมาให้เนาะ ไส่ดีเอาทเทอะวะอันนี้มอต้มไก่เด้อทุกคนแม่ปิ้งป่าเนาะป่าน้ำสานเด้อทุกคนแซบแซบแหงขีลาม อีกประมาณนึ่งอาทิตย์หรือซองอาทิตย์อ่าปกน้องอู้ก็ใชไปปลูกยางแล้วทุกคนประมาณนึ่งอาทิตย์ได้ไหมเนาะต้องไปปูกยางละ่ะปุกยางเล้วปลูกยางแล้วสิแม่เฮ็ดพอกไก่แล้วก็สิไปซื้อไก่้ันไข่มาเลี้ยงแล้วก็นเราอู้ก็สิไปเวียกอู้แล้ำ b a นั n นส่วนเหินนั้นสิมอบให้แม่จันกับพ่อจ้อยเป็นคนเฮ็ดต่อละสิเอาเงินให้แม่กับพ่อเฮ็ด นี่ขวานพันล้านทุกคนอันนี้คือขวานน้องอูเนาะแต่ก่อนไอแอนเน่มาเฮ้งเฮ้งก็นี่น่ะแม่เนาะไ่ได้เป็นดินจังขี้ดินอีกเนาะแค่ได้แอนเน่มาอีกวันนี้จะพัฒนาน้อยแอนเน่อีกอันหนอีกหนึ่งเดียวหาแซ่บ ตนแรงมาแล้วมักเบิ่งมุมนี้คงเหอน,นทุกคนเบิง่งคอกรถพอจ้อยเด้อ,นอคนคอกรถแม่กำลังเดีย๋ยวทาแม่ฟักไกลแล้วก่อน มไก่วันนี้เหากักลลบเชีต้อนใกล้ลงอืมคุมไฟวันนี้ต้มให้มันสุกๆวันนี้ อันนี้แม่เขาเอินนะอันเด้อจังหวะพอของบูอ่าไปซื้อมาแต่กระเด้อซื้อมาแต่บุญท่านตัวตีนี่หัวใจอันเพลงเพลงเมื่อกี้นี่อันแม่แม่เป้าเป้าเนี่ยเขาห้องเพลงตามใจเพลงตามใจเออจะเป้าเนี่ยละเป้าจีว่าเป้านี่ยละเป้าอุ้ยพอฝึกเป้าดีดีหมพอแล้วเฮาสิละแล้วเฮาสิเอามาเป็นอันมาเป็นอันเพลงประจำซองเขาเนี่ยอันนี้คุยเองบอนี่นะคุยนี่เป้ายากหลายจับเสียงบ่ได้ลองไหมลองเป่าบัดนึงดู นนคนมีโดนตีในหัวเจอเด้อนี่เด้อความสามารถลากหลายเอออะไ <c oughs> อ่อเป้าอยู่ฮนี่เหรอ นี่คือการซ่อมเป่าแต่มันจโดเลยมีฝาซ่อนยากตัวนี้นะเออเอาตัวเดีเ ตัวนี้เอาง่ายนิดนึ่งให้มันมันมีฮูบเนาะมีฮูบปอกเนาะก็ตัวนี้เป็นโดเป็นโดเป็นมีเอานะแต่ก็ยามันแหละคนหมักดนตรีเอาได้ก็ได้บนได้มวนกระเป๋ามงนั่นแหละบนได้โมมวนกับโมตองเป่ามันเจาใยเป็นคนหมักดนตรีเดียวมากดีกีตาร์ได้แต่ยากมีคู่ฝึก เออลินด้วยตนเองบนได้มวนกระดีดมงนั่นแหละมักมักห้องเพลงอีกมักห้องเพลงเพื่อชีวิตดีได้ขนาะเหมือนธรรมดาเพยงหวานเพยงซึ่งได้อีกขึ้นได้ตอยังไดงมีเงินซื้อกินได้ยามามันม้อนมาเลยโอ้ยก็ให้ไอ้นี่ได้เอามาให้นะจีแตงเพลงล่องเพื่อชีวิตกับคักซาดเกิดซาดเดียวตรงจิตถึงมันขบวงจอดเนาะเป็นอะไรก็เป็นหมดแล้วเนอะยานเดียวบริป็น เป็นคนรวยเ,เดี๋ยวเจ้าหน่อยไ่กเ็เป็นดีลำบากตายก่อนนะตายก่อนบ่แล้วจีบว่านรนวยก็เลยนะเนาะกินข้าวบาดนี้แม่จันสบายดีต้มไก่เด้อบิงป่าสุกล้คุณชีวิตน,นี้ิมีอันเด้อแต่งกินแล้วพวกกระเป๋าคุยให้ฟังเป็นเราก็เป็นเอานี้มาจะโดนเราเป็นเอานี้จำดีแม่ไปหาเพื่อนอยู่เบียงนี่เออแฮงเป้าเพืฟังกันบอก นี่ว้าวแม่ต้มอีกกบบ่แม่ต้มแท้ต้มอีกเนาะต้มเทต้มมาได้ใกล้มันอาน้าวหนาด้วยนุ่อ่าต้มใกล้มันสุกก่อน,น,ท,นทุกคนได้ยินเสียงนะบบเม้นเดอร์เด้อทุกคนเพราะจอยเป้าเด้อแม่ดำน้ำกันเลยด้วโอเคเดี๋ยวทาไก่ใกล้สุกก่อนวันนี้ทาไก่สุกนี่พอจ้อยเซิรนพ่อมีมากินข้าวนำกับปลาดาว ผู้เดิมกับเเคยเห็นอันเห็นเจ้าปลาดาวเรเคยเห็นอันสามีปลาดาวนี่เขาคือพ่อบ้านคือในบ้านอันนี้เมียพ่อบ้านอันนี้เมียพ่อบ้านเพื่อนบอกว่าอันฝั่งอ่ป้าดาวเป็นคนผู้ไทยแม่นแล้วเป็นคนผู้ไทยเด้อผูไทยเมืองอันเดินนอเมืองเมืองอันเดิมปลาดาวเมืองอุทุมพรอุทุมพรแข่งสวรรนเขตแต่ว่าย้ายมาอยู่อันรองศาลป้า ปลาไทยบัได้ปลาัวไทยบได้ปลาได้อยู่นี่วันนี้มีต้มไก่ปีงปลาแล้วก็เจลแล้วก็มีเจปลาแดกแล้วเจลโอ๊ดเจลมกินพาะ่น้อยคือนานมาเีกียนกินทับเก

เสพป่าในดาวเสพเอาป่าในปอนอย่างเขาชออย่าถ้าโมกินปลานันมันกล้าเฮียนกินเองไหมจับเข้าแล้วก็จับอันต้อนซะเองกินเองโบ้เอิร์นตุย่าปอนนั่งดีดีเออเออกินเองเลยนั่งกินเจียวอันเจ้ยวปลาแดก กินข้าวเด้งกินข้าวไม่เท่าดมามามาน้อยนี่กำลังมาโอ้ชอบเข้าวมาากินข้าวน้ำบัได้ดีบอกกินข้าวเนี่ยวบัได้เดี๋ยวไปเอาอันเธอก่อนเอาถ้วยเนาะได้ถ้วยไป็มูลเลยอืมถ้วยไปอ้อยอันหนามเธอต้องหัวมาแล้วว่ะฮะน้องมันมา น่งบ้านว่มาจังกินเอ้ยรวมาไปทนบมาปนี้เรียคนมาไม่ได้ไปคางคนมาไม่ได้ไปอยู่ในบ้านเนี่ยหัวใครรับไหนท่านแล้วนะขึ้นมามนบระทับเนาบอกคตไปหรืบ่มหวใ่ไหมบอมรทัไปหรอ่บอมแทงเขาแงรล่ารบแล้วนับค่ยแทงแล้วบอแเขาบอยออกมากินขาอแล้ว่าเห็นว่าเยอะไปบ่าบดสร้างค่อย เออมาส้มเลยมฮะาคือบมาค huh? ือบมาบอกไอ้ส้มคือบมาฮอ้ส้มบมาเออเออเออกินข้าวก่อนอย่าค่อยกินข้าน่มนะกินต้มไก่น่ะรอ้จักต้มไก่ขอ เออเมข้อเอาเอเอา่นอ้เาเห็นแตเห้องน้อยมาว่ะมันลหย่อยเ่มข้แ่เอดเอ่างปาระบอกอ่านี้เออเออเอออืมอืมอืมอือืออมอือืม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 อือืเออืมอืมออืมอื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 มอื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 อออออเอออเออเออเออมืออืออออ เออเออเออตางน้าเออออ่อนีเยกิอไมา้มตอนักินากนป่าบุตรข้ยาขินลูกคนในถ้วยน่ะเอ็มเอาเพืตู้เอ็มเ้าหนึ่เอาจะกินอเอาจจะามันลกจเอ้ยิอก็ได้นี่เอาผาจาอ ขึ้นมาส้มขึ้นมาลูกมางบนเนเลยนมาด้เอ็มมาเออจอมึงหมามาม้าม้าดีมาเข้าล้วเขาเลี้ยวนี่กินนะมีเข้ามีเขาเจ้าาเนียวอ่ะเเนี้ยวเนี้ยวกินปลากินปลาเปินน้ำเม่ยชม่เออยินมืกิน เขาไทเฮือนมันเป็นมันเป็นล่างไงเป็นต่อไปเจ้าบรรดา้นน้องมาหาเี่ยนักคนนี้ต่อไปแท้เด่นคอยขยิบยิตาเลยกักมือปีคันทีมาน้องเศร้าเบรรดาน้องเขาทีร้อนมากมาแล้วเนาะสปีนเด้อก็เนมน้องมาเฮเห็น เมาเราบุเข้าใจเวลาเขาไปปักเซหรือว่าไปเสือเฮาเราไม่ได้คิดว่าไก่ไปเสือกระยาเขาไม่ได้คิดว่าไก่เด่เข้าท่าเข้าท่าเพราะว่าอันมาเสือเขาว่ามาจะใช้สมบูรณ์เขากันคือว่าเฮายุไก่เฮงแท้จริงอะเฮายุมอก็เข้าเฮงแท้เฮงว่ะเออคือเขาไปปักเซเดเขาคือว่าเขามาแต่ไก่เฮงแท้จริงเขามาโมมออันนี้เครื่องปแดกพอจ้อยแม่พอจ้อยอันพอลำบึงไง จำไม่ทันแล้วได้กินข้าวค่ะทุกคนป้าคะสุดขั้วเลยนะค่ะทาแม่อะทุกคนตอนนี้กะพ่อกะกับอ่ามู่ของพ่อเนาะหรือว่าพ่อมีหรือป้าดาวแล้วกับแม่เมต้าพูกเรายกได้พาก็กินข้าวไปที่ยำห้อยเนาะอู้ยก็กินข้าวหน่อยนึงเนาะเพราะว่าอู้ยังอู้บ่หิวเนาะช่วงนี้อู้บ่ค่อยกินข้าวหลายเพราะว่าลดหุ่นหน่อยนึงก็เลยบ่ได้กินข้าวหลายเนาะมื้อนี้กะ พ่อฮันดีใจแหงมาบ้านแล้วได้รถไม่เพื่อนกเ็เลยปเอินประดาวพอมีอีหยังมากินขา้าวยู่เหินซุ่มกันยู่เืินเนาะนั่นก็คือเห็ดต้มไก่สู้กินเนาะเพื่อนกเ็เลยปีเอินเขาพอมีประดาวไม่เต้าอเดือคนอยู่ค้างๆเฮงอินนี่แหละมากินข้าวนากันเนาะกะนี่เนาะทุกคนอันนี้ก็กิกนข้าวสามัมาีกันเนาะกะสำหรับวิดีโอนี้กะลาทุกคนไปก่อนนะถ้าเป็นมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกําลังใจใอูก,กับพอยคลิปต่อไปเด้อรอติดตามคลิปอูกระพ่อได้เด้อวัาสิพาทุกคน,กคนไปใส่ตอนนี้กะ เผารละเดอว,วันนี้นะกระทีสบายขึ้นน,น้อยนึงแล้วเนาะแล้วก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบาย